อร่อย
เขาเรียกอะไร
เฉาก๊วย
เฉาก๊วย ทำไมสีดำอ่ะ สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้ coachboystar กลับมาเที่ยวที่ แม่น้ำโขงอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นงานบุญของพี่น้องฝั่งลาวนะครับ นู่นครับจะเห็นวัดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็จะมีเรือข้ามฟาก กำลังไปร่วมบุญนะครับ พี่น้องสองฝั่งไทยลาวก็จะ มี การไปมาหาสู่กันนะครับ แล้วก็ ไป ทำบุญที่วัดกันนะครับ วันนี้ก็จะมีมหรสพทั้ง หมอลำแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวประมาณสัก 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวจะ นั่งเรือข้ามฟากไปนะครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆถือว่า ต้องมาดู ช่วงหน้าแล้งนะครับ ในช่วงหน้าหนาว หรือหน้าฝนเนี่ยตรงนี้น้ำจะสูงมากนะครับ ดูแอ่งครับสวยงามจริงๆครับเพื่อนๆแล้วก็มี ต้นไม้ที่เขาอยู่กลางแม่น้ำเนี่ยจะเหมือนกับเป็นต้นบอนไซประมาณนั้นนะครับ สวยงามมาก ช่วงเวลาสักประมาณ 6 โมงเย็นนะครับที่ ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้านะครับจะสวยงามมากครับเพื่อนๆ เชิญครับ
กลับมาเนาะรอบนี้จองไม่ทันเขาเนาะ
เอามาไม่ทันเลยเสียดาย
ใช่
นั่นหมายว่าเขาไม่จอง แล้วไง
จองแต่จองไม่ทันเลยลูก
ไปแล้วครับ ตอนนี้เรากำลัง ข้ามฟากนะครับทุกคน นี่ครับ ปีนี้เตรียมตัวมาดีมากครับมีทั้งไฟฉาย ชาร์จกล้องมาอย่างดีครับ มีทุนนะครับทุกคน เห็นทุนนะครับ ไปขึ้นท่าเดี๋ยวจะ ถ่ายอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ
บอกใจเรื่องเขาป่านนี้เนี่ยบอลว่า เอาเสียงรับชุดไทยก็แล้วกันเด้อเดี๋ยวว่า
ถึงแล้วครับพี่น้องครับ
บอกใจเรื่องเขา แต่ว่า เจ้า ฟังเขาว่าทำอะไรเด้อ
ปีนี้ เจมส์บอนด์ไม่มาล้างแค้นนะครับนอนอยู่ที่ห้อง วันนี้เรามาชิมลูกชิ้นที่สปป.ลาวกันนะครับ ทำไมล่ะฮะเอาว่างไว้นี่
ขอถุงมือเลยก็ว่า กินมาเนี่ย
ครับ ลูกชิ้นที่ประเทศลาวนะ แม่ เอาลูกอ่ะ
เสียงก็ดีเนาะ
ละเมื่อใดได้พักงาน ก็มาหา น้องดัง โอเค
และทั้งหัวใจอยากเอาความหาที่ให้ทนตาย แต่เสียจากใจ เขาเป็นผู้มาลง ได้แค่สู้ สบายดี สร้างบ้านแล้วแซวก็บ่สนดอกฉันไม่ได้ขอดอกคุณบาปก็มีหัวใจ ของเขาจะสภาพมาแต่คนแม่ ได้เห็นหน้าหัวใจก็พอ บ่ได้แสดงมือเป็นน้อยบ่ว่าทำยังไงก็ไป ถ้าเสียก็ต้องอย่าปล่อยให้เขาเศร้าน้ำตาไหลนอง เอาเป็นเจ้าของแต่น้อง บางนับเกิดจ้า เป็นไปได้ให้ว่าเธอมาเสนอพี่เป็นไปได้ให้ว่าเธอมาเสนอพี่เฮ็ดที่ดีที่ใจน้องน้องน้องใจให้ไปได้แทนตัวกับบ้านว่าเป็นอย่างเฮ็ดเข้ามาผู้ดีใช่เป็นหรอว่าไม่ได้ก็เข้ากับพี่ว่ามีน้องพี่น้อย อีสาน น้องของอันได้บ้านตายก็สร้างเขาหน้าไอ้แย่เขามาเด็กกับชิตาสับเขาใส่ชาตินาเขาขาเราของบ่มีแต่ว่าชาตินี้ของไอ้ของใจนะไอ้บ้านเศร้าต้องเคยเชื่อเจ้าแม่ต้องสมน้องแค่ปากแก่จะมา เขาไปความสุขสบายทั้งวันทั้งคืนมันต้องโทษฟื้นชีวิตของน้อง แล้วนะ ใจมันภาษาบาเมียของอายภาษาบาเมียของอายถ้าหลังใจเราสิเป็นคนเดินอย่าไปเพิ่มทุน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  บาผู้ชายไอ้แบบสังสันเป็นคนบ้าตัวก็ซาบาก็ตัวสักว่าสันก็บอกมาก็กันกันก็มีหัวใจก็มีหัว น้องนี่มาตายหัว สาวมา ขอบใจ ขอบใจมาได้น้ำใจนะขอบใจหลาก็นะ เชื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาป่าเมียมาเลยอาจารย์
ไกล สักวันจะย้อนมาร่วมใจที่รอหานจะไปไม่ มา ทาละเมอละลอยเตรียมใจทาละเมอละลอยหัวใจลอยสองแต่ห้อยและเจ้าจะแดงสู่สุมันห้อยและเจ้ามาตำอยู่ในใจห้อยและเจ้ามาตำอยู่ในใจสายตามองยามได้ให้คิดไปได้ได้ ให้คิดถึงวันเหตุการณ์วันนั้นยังจำ แอบดมแก้มงามน้องยังทำเป็นท่างอนเจ้าหยิกต้นแขนตอบแทนเพื่อการสั่งสอนสองแก้มเจ้าแดงสองตาก็เป็นงอนพี่ยังคอยอ่อนวันก็ขอความเห็นใจพอเจ้าหายโกรธก็ยังขอดูแผลเจ็บตำแหน่งรอยเล็บที่เก็บเสียจนเลือดไหล พี่บอกพี่ทำก็เพราะรักเกินห้ามใจเจ้าทำเยียงอายและเอาผ้า อันแพ้เสริมขอบใจเด้อ ใจมันเพิ่มมาเลยลืมได้ง่าย ใจมันเพิ่มมาเลยลืมได้ง่ายถึงจะลืมปีใดจะทางไงบ่ลืมใจจะซึมซึมอยู่คนเดียวใจจะซึมซึมอยู่คนเดียวหัวใจคือเป็นข้ามผ่านนั้นเดือ ขอบใจเด้อเจ้าจากพี่ไปเรือไว้แค่รอยเล็บมือเท่านี้จะเรือที่ถือว่าแทนหัวใจ ไปอยู่ไกลตาคงงามหญิงสักคนมา และเป็นกำใจฝากไว้ให้ชายหลายคน รอยเล็บที่เจ้าจากเลือในความรู้สึกที่ยังสับสน อยากให้เจ้ากลับมาฟีให้มาหยิกซ้ำรอยอีกคน จะได้รู้จริงใจคนทุกวันเพียงจมอยู่กับรอยแผล มันเป็นดังห้อยเขาแจงมันเป็นดังห้อยเขาแจงมันสะเลใจเต้นพึกที่ระลึกจากเจ้าผู้นางเย็นเจ้าอยู่วางใจเย็นยามได้แล้วหัวใจบีบวนให้นกก็ละวันเกินบางเก่ารอยเล็บบางเบา ยึดใจ อาย ขอบใจพี่น้องมาจากฟังขัวเด้ออยู่ดีมีให้ร่ำรวยสวยงามสุขุสุขคนก็แล้วกันเอาวันนี้มอบให้แม่ห้างก็แล้วกันเด้อ
หัวทุกคนก็แล้วกันเด้อ เฮ้ยเฮ้ย บอกเบาพังลำขอถามสามคำสิได้บอกที่เขากับยังจังรูปลอดอกคักตัวนี้บ่ตอแล้ว ผู้อื่นคือมัวแต่ข้างเวทีด้วยดิบน้ำเมาไอ้นั่งพังลำพระเพียบเรียบร้อยต่างกันกับเขาหรือหากแม่นแว่นจะเสียวบักว่าพังลำเป็นหนึ่งในลา นี่แหละใช่เลยบอกเคยพ่อบอกเคยเห็นใจเต้นหน้าลาน แต่สบสายตาและคนบ้านตา ความจะน้ำแพ้รอยยิ้มบานไอ้อยากเอาลำขอไอ้ได้บอกติดต่อ เปิดทางนึกว่าผู้ชายกลายเป็นกระเทยไปเบิดแล้วสาวหมอลำอยากได้แล้วใจดีรูปหล่อพักก็พาสร้างลำสดแจ้งยังขับรถต่อขอคนเนียมทาง เป็นยังเป็นอย่างกระซังมีไออยู่เคียงข้างย้ำลำเมื่อยสิได้ บ่นอ มักแล้วขออีหลอได้พี่บักแล้วพี่อีหลีได้พอสิได้บ่ขอถามจะคำบางเป่าบางลำละไปน้ำได้บ่บ่โทรติดต่อมีบ่มีบ่รอพ้นจะจีละปีแล้วแล้วบอกก็ได้จิแต่งงานจากปืนที่ตัดที่จะมือเกิดใจบ้านโซน สะอื่นสะอ้อนมามือตามัวบากบ่าฟังลำอยากสิขอไปน้ำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีใช้ได้ปัจจดวดดอกจอกให้ว่าอ่านอยากแม่งใช้เบื่อดึงไอเขาฟ้าป่าหิมาพัน เท่าได้ เจอคนใจบอยไปมาแย่มขอร้องจบก่อนเจอคนใจบอยไปมาแย่มขอร้องแต่ก่อนบอกพังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วขออีหลอเด้อพี่แล้วพี่อีหลีได้พอสิได้บอขอตามจะคำบางบ่อฟังลำละไปน้ำได้บอบ่โทรติดต่อมีบอมีบอรอคนจะตีละปีแล้วลงบอกก็ได้ต้องสิได้แต่ปืนใจตัดติดจากมือเกิดใจบ้านโซ สามือสะอ้อนตามือตามัวบากบ่อฟังลำอยากสิขอไปน้ำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีชนิดปัจจรวดดอจอกให้ว่าอ่านอยากแม่งใช้เบื่อดึงไอเข้าฟ้าไปหิมาพาน โดย หัวใจแลกเฮ้ย เจอคนใช้ไอ้บอยไปมาแย่มขอร้องเจ้าก่อนเจอคนใช้ไอ้บอยไปมาแย่มขอร้องแต่ก่อนบอกพังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วขออีหลอเด้อพี่มักแล้วพี่อีหลีได้พอสิได้บอกขอทำจะคำสิได้บอกขอทำจะคำ มักเบา ฟังลามเอลี เด้อ เฮ้ยเฮ้ย เอายองพี่น้อง เต้นเฮือเต้นแห้งก็เต้นได้แต่อย่าเหยียบตีนกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปต่อบ่ดิ
จากคนที่เคยเป็นแฟนหยิบต้นแขนไว้แทนหัวใจ ปากรอยแล้วเธอก็ลา สัญญาว่าจะไม่ไปไกล สักวันจะย้อนมาร่วมใจที่รอห่างจะไปไม่ มา เพียงตาละเมอละลอยเพียงใจตาละเมอละลอยหัวใจลอยซ้อมแต่ห้อยและเจ้าจะแดงสู่สุมันห้อยและเจ้ามาตำอยู่ในใจห้อยและเจ้ามาตำอยู่ในใจสายตามองยามได้ให้คิดไปได้ได้ให้คิดถึงวันที่ ตุการณ์วันนั้นยังจำแอบดมแก้มน้ำน้องยังทำเป็นท่างอนเจ้าหยิกต้นแขนตอบแทนประการสั่งสอนสองแก้มเจ้าแดงสองตาก็เป็นงอนพี่ยังคอยอ่อนวันก็ขอความเห็นใจพอเจ้าหายโกรธก็ยังขอดูแผลเจ็บตำแหน่งรอยเล็บที่เก็บเสียจนเลือดไหล ที่บอกพี่ทำก็เพราะรักเกินห้ามใจเจ้าทำเยียงอายและเอาผ้า อันแพ้เสริมขอบใจเด้อ ใจมันเพิ่มมาเลยลืมได้ง่าย ใจมันเพิ่มมาเลยลืมได้ง่ายถึงจะลืมปีใดก็ทางไงบ่ลืมถึงจะซึมซึมอยู่คนเดียวถึงจะซึมซึมอยู่คนเดียวหัวใจคือเป็นข้างป่านั้นเด้ออายขอบใจเด้อเจ้าจากพี่ไปเรือไว้แค่รอยเล็บมือเท่านี้จะเรือที่ถือว่าแทนหัวใจ ไปอยู่ไกลตาคงงามหญิงสักคนมา และเป็นกำลังใจฝากไว้ให้ชายหลายคน รอยเล็บที่เจ้าจากเนื้อในความรู้สึกที่ยังสับสน อยากให้เจ้ากลับมาปี ให้มาหยิกซ้ำรอยอีกคน จะได้รู้จริงใจคนทุกวันเพียงจมอยู่กับรอยแผลแดง มันเป็นดังห้อยเขาแจงมันเป็นดังห้อยเขาแจงมันสะเลใจเต้นพึกที่ระลึกจากเจ้าหูนางเห็นเจ้าอยู่วางใจเย็นยามได้แล้วหัวใจบีบวนให้ลบกันแล้วเดือนบางเต่ารอยเล็บบางเบา ยิกใจ อาย ขอบใจพี่น้องมาจากฟังขัวเด้ออยู่ดีมีให้ร่ำรวยสวยงามสุขุสุขก็แล้วกันเอาวันนี้มอบให้แม่ห้างก็แล้วกันเด้อ
หัวใจ อาย เอามวนผู้สาวมวน ฝากให้กุญแจผู้สาวเมื่อสู่คนก็แล้วกัน หากจริงนั้นมีคนทั่วไปมาคนข้างในไม่ทำทักจนหักหลอกว่าจะนาเกิดมาสัตว์ที่สำทอเขากินหรอกแต่เขานั่นหลอกให้เขาเสียคน พอห้องให้ใจน่าจนเขาก็มักหนาวนะจนบ่อยไหลลงทะเล กาบมานานหลายปีก็จนยังหัวใจมันฟังมัน ลำเดก็ไปยังไกล ตัดใจลืมเขาสิ้นตัดใจลืมเขาสิ้นกันไม่เด่นได้นี่จะเจอคนมาเจอความหวังจริงน้องมีอายผู้น้ำเป็นกับของเอาฟัง กลับมาบัดทอน หัวใจ อาย
เอาฝากกันนะเด้อผู้บ่าวเด้อ เพลง สามไปน้องพ่อแท้บ่ได้กับฝากให้ บอกใจลืมเสาแท้ก็แล้วกันเด้อ อาสลับผู้การจะขอฝากไว้ซ้ำนี้เนาะพบกับนักร้องคนต่อไปก็แล้วกัน จะเอาอยู่ดีไม่แห้งเจ้า
บัวเด้อให้รับมันด้วยสวยงามกว่าเก่าพี่น้องบ้านเฮาคือกันเนาะ เห็นเธอนุ่งกางเกงยีนจนว่าเห็นตอนซีนปิ่นออกมาเป็นฟอง ส่วนบนก็ส่วนจูนพูนส่วนล่างบาดแทงโน้นบาดนาสูนแค่ได้นองกางเกงฟิตจนเป็นของเก่าแกยืนแลมองภาพจนน้องบาดใจ ยี่ห้อยี่ยังเด้น้องลาบอกให้เด็กนะสิซื้อมาให้ใบ ใส่แล้วให้กว่าวันหันนะมันสิจักกี่บาทที่ซื้อให้ซ้ำไว้ ไม่ว่าจะมองมุมไหนแค่นิดหน่อยที่ใจก็สวยได้ตลอดส่วนถ้าเป็นบัว เป็นห่วงใจพวกยามเห็นจนอยากกลายเป็นดินได้สุดที่นอนในห้อง ห้องมีคนคล้องแล้วไปงามละลีจังสีมีแล้วไปน้องส่วนหมอตอนน้องจุงตุงละปานสุงงหินหากว่ามีกางเกงยีนสิซ้ำได้แน่นอน มักเดมักสาวใส่ยีนอายบ่ได้อ่านเขียนแต่สิ่งมาหลอกตา บ่ดูกะสิว่าตายซา คันบ่อยากกะสิว่าลวงตา ใส่โชว์ยั่วยวนอุระหากบ่ได้ดอกละคนอายมันเห็นเป็นกุ้งเต้น กุ้งเต้นตาเด่นตาฟ้ากับบ่ยันดอกละอย่ามาทาใส่สายย้ำโยกยายโยกยายละอวดแข้งเห็นชัดใจมันขัดในสวงห่วงหานางนองอยากได้เด ได้เดอยากได้นอนในห้องโอ้ยในห้องละเป็นแฟนรวมบอลอยากสู้เนื้ออ่อนตอนยกได้เดิมกินเย็นถอดแล้ว ถอดแล้วคนงามดังจันทางามจนฝันในตา มักสาวใส่ยินเด ขอบใจรางวัลด้านหน้าเวทีกันแล้วกันเด้อให้มาเท่าไหร่ครับคือจัก400 800 ล้านเด้อ มักเดมักสาวใส่ยีนอายบ่ได้อ่านเขียนแต่สิ่งมาหลอกตา บ่ดูกะสิบ่ตายซาคันบ่อยากกะสิบ่ลวงตา ใส่โชยั่วยวนอุระหามบ่ได้ดอกลาคนอายมันเห็นเป็นกุ้งเต้น กุ้งเต้นละตาเด่นตาฟ้ากับบ่ยันดอกละอย่ามาทาใส่สายย้ำโยกใหญ่ โยกใหญ่ละอวดแข้งเห็นชัดใจวันขัดในสวงห่วงหานางนอ อยากได้เด้ ได้เด้อยากได้นอนในห้องเฮ้ยในห้องและเป็นแฟนรวมบอลอยากสู้เนี่ยอ่อนตอน อ่อนตอนรวมได้ลืมกินยิ้มถอดแล้ว ถอดแล้วแก้มดังจันทางามจนฟันในตา มักสาวใส่ยีนเด ขอเสียงตบมือให้แน่พี่น้อง สุดยอดโอ้ยมีแต่คนจบๆงามๆพี่น้องบ้านเฮาเนาะ จากขอบใจได้หลาเด้อ ผ่านพ้นไปไกลเนาะ ก่อนอื่นก็ขอทักทายสบายดีเด้อพี่น้องชาวบ้านสุระและก็บ้านเกษินดินไก่เคียงพี่น้องเดินทางมาจากฝั่งขัวแน่เนาะให้อยู่ดีมีแห่งร่ำรวยสวยงามสุขุสุขคนมา ฟังลองฟังรับเมื่อนี้ก็ขอให้มีความสุขสุขุสุขคนเด้อ เอาพักยกจาก2 นาทีพี่น้องจะหน่อยยาวกันต่อ มีการมีงานมีบุญมีท่านก็อย่าลืมลูกหลานเด้อพี่น้องสำนักงานอื่นบ่ไก่ตั้งอยู่บ้านโพนสันเมืองพนทองแขวงจำปาสักไปง่ายมาสะดวกพี่น้องสิขึ้นเมื่อทั้งต่อเขตไปแวะยามบ้านลูกบ้านหลานเด้อพี่น้องเนาะสำหรับมือนี้ครับการแสดงอยู่ที่บ้านสุระมืออื่นเดินทางไกลพี่น้องไปทางบ้านหินกองเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตจากนั้นวันที่3พักมือหนึ่งที่4ครับใส่พี่น้องอยู่บ้านหนองให้ เมืองสองคอนคือเก่าจากนั้นวันที่5กสิยับใหญ่สวยๆไปทั้งพลพี่น้องถาดโพนบ้านดอนตูเมืองไซบูทองแขวงสะหวันนะเขตจากนั้นวันที่6เดินทางมายามพี่น้องทั้งพ้นทองทั้งบ้าน ใกล้ๆกับบ้านแกงกลางพี่น้องเริ่มซื้อบ้านนะจากนั้นวันที่7พี่น้องครับใส่ให้พี่น้องอยู่ทั้งหน้าคลองไผ่ไซบูทองแขวงสะหวันนะเขตวันที่8นี่ยับมาใกล้ๆเนี่ยพี่น้องอยู่นครปากเซ่อยู่ที่บ้านหัวแซ่ วันที่9วางพี่น้องวันที่10ครับใส่พี่น้องบ้านหนองใส เมืองบาเจียนเจริญสุขเนาะ เอาพี่น้องใกล้มองได้อยากไปเบิ่งไปส้มไปเป็นกำลังใจลูกหลานก็สามารถติดต่อให้ตามไปได้เด้อขน่อยเนาะ วันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพอๆกับนัก ห้องนางเอกประจำทีมงานของลูกหลานเพิ่นจะมาคำควรให้พี่น้องเป็นเสียง
วันนี้พามาชมบรรยากาศที่ ตรง ท่าเรือบ้านกลุ่มนะครับ ที่นี่จะมีต้นผักกุบเยอะมากทุกคน บรรยากาศดีมากครับ สายลมเย็นๆนะครับ มีต้นผักกุ่มเป็นร่มเงาทุกคน
ครับ ไอ้แอมมาหับไปเด้อน้องโชคดีเด้อ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ครับผมครับผม
ไป
ขอบคุณหลายๆนะครับ
สิเพื่อจอดรถจอดไปข้างหน้าที่แม่นี่แม่ทุ่มนี่
ประตูเด้อพี่น้องเด้อป้า
ไอ้แอมไอ้แอมไอ้แอม ตอนรุ่งฟังผลมาสบาย